สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดตกค้างอาร์เซนอลพ่ายกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อสามโดยทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นได้ประตูขึ้นนำจากคิวินเดอบรอยน์ในนาทีที่ ยี่สิบสี่ หลังจากนั้นอาร์เซนอลมาตีเสมอครับจากลูกที่จุดโทษจากบูกาโยซาก้านาทีที่ สี่สิบสอง เกมในครึ่งหลังครับซิตี้หนีห่าง สองหนึ่ง ครับจากแจ็คกิริตนาทีที่ เจ็ดสิบสอง เกมนำชาติจะจบลงที่ สองหนึ่ง ครับแต่แล้วครับนาทีที่ แปดสิบสอง ครับเป็นอาร์ลิงแบลฮาแลนด์นะครับมายิงให้ซิตี้หนีห่างเป็น สามหนึ่ง จบเกมคู่นี้ครับอาร์เซนอลพ่ายกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อสามทำให้ตารางคะแนนในล่าสุดในตอนนี้นะครับซิตี้ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งครับห้าสิบเอ็ดแต้มนะครับตามด้วยอันดับสองอาร์เซนอลครับห้าสิบเอ็ดแต้มแต่ประตูได้เสียซิตี้ดีกว่านะครับและอาร์เซนอลแข่งน้อยกว่าซิตี้หนึ่งนัดครับมาต่อกันที่ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพมาเธอร์เวลครับเอาชนะด้านเซนต์เมเลนไปสองประตูต่อหนึ่งโดยทางด้านมาเธอร์เวลนั้นได้ประตูขึ้นนำนาทีที่แปดจากทางด้านของคีวินฟานวินหลังจากนั้นครับมาเธอร์เวลหนีห่างเป็น สองศูนย์ ครับจากทางด้านแม็กจอห์นสตันในนาทีที่สิบเก้า เกมในครึ่งแรกจะจบอยู่แล้วครับแต่แล้วนาทีที่ยี่สิบสี่ครับเป็นเซนต์เมเลนมาได้ประตูตีไข่แตกนาทีที่ยี่สิบสี่จากไลอันสเตนจบเกมคู่นี้ครับมาเธอร์เวลเอาชนะด้านเซนต์เมเลนไปสองประตูต่อหนึ่ง มาดูในส่วนของผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายนัดแรกคลับบรูซพ่ายกับด้านเบนฟิก้าไปศูนย์ประตูต่อสองโดยเบนฟิก้านั้นได้สองประตูครับจากลูกที่จุดโทษครับนาทีที่ห้าสิบเอ็ด จากการทำประตูของมาริยู หลังจากนั้นครับนาทีที่แปดสิบแปดครับเป็นทางด้านของเดวิดเนเรสมาทำประตูให้เบนฟิก้าหนีห่าง สองศูนย์ จบเกมคู่นี้ครับคลับบรูซพ่ายกับด้านเบนฟิก้าไปศูนย์ประตูต่อสอง คู่ถัดมาครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เอาชนะด้านเชลซีไปหนึ่งประตูต่อศูนย์โดยทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นั้นได้ประตูชัยนาทีที่หกสิบสามจากการทำประตูของคาริมอเดเยมีจบเกมคู่นี้ครับดอร์ทมุนด์เอาชนะเชลซีไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ มาดูในส่วนของผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปนเรอัลมาดริดเอาชนะด้านเอลเช่ไปสี่ประตูต่อศูนย์โดยเรอัลมาดริดนั้นได้สี่ประตูรวดครับจากทางด้านมาโกอาเซนซิโอนาทีที่แปด คาริมเบนเซม่าจากลูกที่จุดโทษนาทีที่สามสิบเอ็ด และก่อนจบครึ่งแรกครับเป็นคาริมเบนเซม่าคนเดิมครับจากลูกที่จุดโทษนาทีที่สี่สิบหก ครึ่งหลังครับลูก้าโมริชมาบวกประตูเพิ่มครับให้ ทางด้านมาดริดหนีห่าง สี่ศูนย์ ครับนาทีที่แปดสิบจบเกมคู่นี้ครับเรอัลมาดริดเอาชนะด้านเอลเช่ไปสี่ประตูต่อศูนย์สรุปตารางคะแนนในส่วนของลาลิก้าสเปนครับอันดับหนึ่งบาร์เซโลนายี่สิบเอ็ดนัดห้าสิบหกแต้มตามด้วยอันดับสองเรอัลมาดริดยี่สิบเอ็ดนัดสี่สิบแปดแต้มอันดับที่สามเอสเรียลโซซิดัดนะครับยี่สิบเอ็ดนัดสี่สิบสองแต้มอันดับที่สี่แอตเลติโกมาดริดยี่สิบเอ็ดนัดสามสิบแปดแต้มอันดับที่ห้าเรอัลเบติสยี่สิบเอ็ดนัดสามสิบสี่แต้มอันดับที่หกเรโยวิกาโนยี่สิบเอ็ดนัดสามสิบสามแต้ม อันดับที่เจ็ดครับแอตเลติกบิลเบา ยี่สิบเอ็ด นัด สามสิบสอง แต้ม อันดับที่แปด บียาร์เรอัล ยี่สิบเอ็ด นัด สามสิบเอ็ด แต้ม อันดับที่เก้า โอซาซูน่า ยี่สิบเอ็ด นัด สามสิบ แต้ม อันดับที่สิบ มายอร์กา ยี่สิบเอ็ด นัด ยี่สิบแปด แต้ม สิบเอ็ด คิโรนา ยี่สิบเอ็ด นัด ยี่สิบสี่ แต้ม สิบสอง เซบีย่า ยี่สิบเอ็ด นัด ยี่สิบสี่ แต้ม สิบสาม เรียลบายาโดลิด ยี่สิบเอ็ด นัด ยี่สิบสี่ แต้ม สิบสี่ เซลตาบิโก้ ยี่สิบเอ็ด นัด ยี่สิบสาม แต้ม สิบห้า อามาเรีย ยี่สิบเอ็ด นัด ยี่สิบสอง แต้ม สิบหก กาดิส ยี่สิบเอ็ด นัด ยี่สิบสอง แต้ม สิบเจ็ด เอสบันยอน ยี่สิบเอ็ด นัด ยี่สิบเอ็ด แต้ม สิบแปด บาเลนเซีย ยี่สิบเอ็ด นัด ยี่สิบ แต้ม สิบเก้า เกตาเฟ่ ยี่สิบเอ็ด นัด สิบเก้า แต้ม และอันดับที่ ยี่สิบ ครับ เอลเช่ ยี่สิบเอ็ด นัด มีอยู่ เก้า แต้ม มาปิดท้ายกันด้วยผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ บริสตอลซิตี้เสมอวีแกนไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง เพสตันเสมอลูตันทาวน์ไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง สวอนซีเอาชนะด้านแบล็กพูลไป สอง ประตูต่อหนึ่ง สโต๊กซิตี้เอาชนะด้านฮันเดอร์ฟิลด์ไป สาม ประตูต่อศูนย์ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพ่ายกับด้านมิดเดิลสโบรไป หนึ่ง ประตูต่อสาม และเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเสมอแบล็กเบิร์นโรเวอร์ไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง โอเคนะครับผม นี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ